โอเค กลับรถเอาเงี้ยปักไปให้นี่ไปขึ้นไปพุ่นมานี่ ยกขึ้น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  อ๋อยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกไอ้มีขึ้นอีก มันจะมันจะจมดินลายพ่นเนี่ยเอาไปขึ้นอีกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นไหม โอเค เอา ชึบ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 โอเคพอ สวัสดีครับพี่น้องพ่อพ่อกับอาวเลเหมือนเดิมเช่นเคยมามา ครับพี่น้องดันหญ้าดันหญ้าออกจากสวนค่อยๆดันหญ้าออกจากต้นยาง มันจะไปเถือกยางต้นพูนโพด มึงเอาเขาเอาเขาแค่โพดเอากว้างๆให้ให้มันให้มันปาดชื่อนี้มาลงพี่ ลองโซเฟอร์ไหมครับโซเฟอร์ไหม ยกขึ้น เออเอาละ ที่จริงแล้วคันเอาเข้ามากว้างมันจะได้มาพี่อีกนั่นพี่ มันจะได้มันจะได้สองรอบไปกลับอีกรอบนึง มันจ่อโพด มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว เออมันต้องถอย เออ โอเคสำนี้แหละพอ ทำนี้ละโอเคแล้วนี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ให้มันถมไว้สำนี้ละ กว้างๆกันหน่อย เออนี่ละพี่ละพี่ละ
ต้นนี้ตายแล้วต้นนี้
ตายวะ
ต้นนี้ตายต้นนี้ตาย ทับเบียนไว้
ปวกครับพวกพี่น้องปวกปวกปวก
ทับเบียนไว้นะ
ปวกกินครับปวกกินโอ้ เซ็ตเลย
วิ่งงาขึ้น
เฮ้ยเอารถแล้ว มาเขาจะขึ้นมาอีกรอบนึง กูไม่ได้ใส่ยาเนี่ยนะ เออเออสละ สละสละ ยอดสุดยอดในการในการเออมันต้องกระสีแม่เว้ย ยกขึ้นยกขึ้น เออโอเค ทำนี่ก็เรือกินแล้ว บัดทำมารอบนี้เขาจะข้างดึงออก โอ้ได้การได้การพี่น้องมีโซเฟอร์มาซอยแห้งแล้ว โอเค ทำนี่งามนี่ โซเฟอร์มาครับพี่น้องโซเฟอร์มาแล้ว โอเค อ๋อ การ ผ่านผ่านผ่าน ไม่ต้องใส่คนยากพี่น้องไม่ต้องได้จ้างคนยากพี่น้อง ยกขึ้นยกขึ้นเออ ยกขึ้นเออแลมเลยเช ไอ้เบิ้งอันที่เฮ็ดแล้วพี่น้องเอาไปตะเบิ้งอยู่เลยครับ อันนี้ยังไม่เห็นนี่หกคักไร <laughs> เออสำนี่แหละพอดีงาม โอ้เขาท่าเขาท่ามีมี มีอัน โซเฟอร์มาซอยแล้วพี่น้อง เย้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขนาดวางปักให้มันได้มานี่ขีดปากปักมันสิ ขอเท่าหน้าเท่าหน้าล่องหน้าก็ได้ ยกขึ้นไว้ยกขึ้นไว้ยกขึ้นไว้ เออ ยกขึ้น พอพอพอโอเคได้ละ ละ เดี๋ยวคาดมันจำเดี๋ยวคาดมันจำ คาดประจำ โอ้ ฝีมือฝีมือพี่น้อง สุดยอดสุดยอด โอ้ มันต้องคอยเฮ็ดเด้พี่น้องมันมันเร็วมันเฮ็ดหลายบ่ได้เฮ็ดเร็วบ่ได้เด้ เพราะมันใจฮ้อนบ่ได้เฮ็ดน้ำมันนี่เดี๋ยวมันจะโดนต้นยางเสียหาย ต้นนึงบ่ถึงเลยพี่น้องห้าสิบหกสิบคนนี้นี่ ซื้อมาสามก็ได้ มึงตีโค้งกว้างวะตีโค้งกว้างมึงจะตีจ้อ เออพุ่นละ ตีโค้งกว้างโลด ถอยโยกทีนึง โอเควันนี้ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น โอ้ ไม่นี่ทำไมอีกรอบนึงนี่ เออดึงดึงใบขึ้นเร็วๆเออสละผ่านไป แม่นตีโค้งกว้างๆวันนี้ เออ นั่นละให้มันได้มุมมันสละแม่น ผ่านเลยพอแล้วนี่จบแล้ว พอ ถ้าตีมุมกว้างมันเห็นได้ง่ายตัว ตีมันจ่อนบ่ได้ โอ้ ได้การอยู่ครับพี่น้องได้การอยู่ ยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นแล้วเออโอเคพอ จบจับนี่ละซ้ำนี่ละ โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องเริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางละเพิ่นเป็นโซเฟอร์ไหม <laughs> ยังว่าท่านได้คล่องบ้านนี้เริ่มที่คล่องแล้วพี่น้อง เริ่มที่คล่องแล้ว เพิ่นก็ไถเก่งอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เคย เคยจิ จิจิเอาเอาเอาเงียงปักเนาะพี่น้องเนาะเอาเงียงมันปักเนาะ ยกขึ้นอีกเออ ผ่านพอ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ในสมันละ มันต้องตีโค้งกว้างปุ๊บ เนาะพี่น้องเนาะมันจังได้จังหวะมัน เขาตีโค้งแคบมันบ่ได้จังหวะมันตัว ยกขึ้นจังหน่อยยกขึ้นจังหน่อยยกขึ้นจังหน่อยเออ โอเคได้แล้วนี่ เออ อย่ามันอย่ามันพอละ ไปเลย ไปเลย โอ้เขาท่าเขาท่า แต่ว่ามันกับบเนียนเพราะผมเห็นแล้วผมเห็นเนียนที่ผมคอยเห็นผมคอยจิผมรู้จักสังวาสมันละอยู่โดนละ อ๋อโอเคพอพอ พอละ งามแล้วสมีนะ เดี๋ยวรอบนี้ไปก็เปลี่ยนวัดเลยนี่ พันรอบแรก ยกขึ้นจังหน่อยยกขึ้นจังหน่อยเออยกขึ้นจังหน่อยยกขึ้นจัง โอเคโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทำมันละ พอดีเขาเขาเขาเอาเอาไส้ออกเอาโคออกมันสินวลนี่พอดี มันมันสินวลพอดีนะมันสิบ่มันสิบ่หึม ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออยกขึ้น เออพี่ละ เออโอเคผ่านแล้วหันทำมันก็ได้แล้ว อันนี้มือดึงออกกันพี่น้อง โอเค ผ่านผ่าน กลับรถกลับรถ เอานี่ไปพี่ไปนี่ กลับมานี่ไปเลยนี่ กลับรถเอาเงี้ยงปักไปให้นี่ไปขึ้นไปพุ่นมานี่ ไปเรื่อยๆมันก็แล้วดอก อีกรอบนึงอีกรอบนึง ยังไม่ทันเวลาอยู่ ยังไม่ได้สิบนาทีอยู่ ชึบชึบชึบเออ ยกขึ้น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  ขึ้น อ๋อโอเค เออนี่ก็ได้การแล้วนี่ นี่ก็ถ้ามีก็รู้แล้ว ย้ำใส่ปุ๋ยจะเสียเอาไหม โอเค ผ่านผ่านเอาละ ท่านี้จะมาเล่นทีนึง เอาขึ้นสูงไว้ สูงพอต่ำพอเอาขึ้นอีก โอเคเอาพอ เดี๋ยวกูจะมาเล่นอยู่ข้างนอกข้างนี้เล่นยาวบาดเดียวเลย โอเคโอเค ผ่านผ่าน ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกใบมีดขึ้นอีก มันจะมันจะจกดินลายพ่นเนี่ยเอาใบขึ้นอีก เออมันจะลงลายอยู่เอาขึ้นไว้เอาขึ้นไว้เอาขึ้นไว้ขึ้นไว้เออ เออโอเคเอาพอพอ มึงตีวงออกกว้างๆรถมันจังมันสิได้มาเบิดทีเดียว ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นไว้ <laughs> โอเค อ๋อผ่านไป ชึบชึบชึบ ยกขึ้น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 เออเออทะละ เวลาเวลาสุดท้ายก็ยกมืดขึ้นมาเดียวมันก็จะมาเองเลย ทำนี่ก็เหลืออีกแล้วพี่น้องเลยอย่างงามละ ขั้นขั้นบ่อยาออกนี่บ่ขึ้นแท้ๆเลยพี่น้อง เออทันละ อีกทีนึงอีกทีนึง อีกบาทนึง โอ้มันบอกอีกบาทนึงเลย โชเฟอร์บ่ฟังเลยพี่น้องเลย <laughs> จัดไป เออละ เออ ต้องมายกใบมีดขึ้นเลยบาทนึง เอา มามามา แจ้งไม่หรอกพี่น้องเอ้ย ชึบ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 โอเคพอ โอ้ คุณคุณไอ้สมุนมันหายไปแล้วพี่น้องทีมงานเพิ่น ปึ๊บปึ๊บยกขึ้นยกขึ้นเออ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก ยกขึ้นเออละละเออสำคัญละโอเค พอพอ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้พี่น้องเอ้ยสมัยตะกี้นี่ใส่ตะบักจก อย่างน้อยเสียหยาแล้วเมื่อยว่าสันเออทำมาละ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมซ้ำนี่ซ้ำซ้ำนี่ผู้ดีงามนี่เยี่ยมมันลงเลิก โอเค พอผ่าน เยี่ยม โอเคเยี่ยมเยี่ยม งาม ซ้ำนี่แหละ ผ่าน ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องที่แรกมันยังบ่เก่งตอนนี้เริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้ว โอ้เยี่ยม ดี มันต่ำโพด เออยกขึ้นมานี่ พอ มันสิเลยไม่ใช่พี่เออ ดีงาม เอา เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องไว้ซิมนี้ละ โอ้ได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่ มีโซเฟอร์มือสองมาซอย <laughs> นี่